โดนัทแบบ ชิ้นนี้นะครับ ดูเป็นโดนัทรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เหลี่ยมมาก โอ้ลองชิมแบบ สำหรับที่โอนะเนี่ย ที่โอไม่ได้มาทำคลิปนั้น ซึ่งเพราะว่า ซึ่งโอยังไม่หายโกรธทุกคนนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยไม่ยอมกดไลค์ให้โอแล้วก็กด โกรธ แล้วไม่กดไลค์ให้โอน่ะ โอก็เลยโกรธโอก็เลยไม่ทำคลิปเลย เพราะว่าทุกคนไม่กดไลค์ให้โออีกนะ โอขอให้เขานั้น ตกน้ำตายตรงหน้าต่อตา นะ ให้กดไลค์3 นาทีไม่งั้น โอขอให้เขานั้นโชคร้ายไป กดอยู่นี้ จะกดดีๆหรือว่าจะกดด้วย และด้วยโดยสากเบื่อ